พ่อมาอะไรคะ
มาเอาโชคจากแม่ตะเคียนครับ
อ๋อ
พ่อมาเอาโชคกับแม่ตะเคียน
ครับ
แล้วหนูจะบอกพ่อได้อย่างไร
บอกสิครับ
หนูก็ไม่รู้
หนูรู้อยู่บอกพ่อเถิด
อืม
หนูไม่เก่งกล้าสามารถที่จะรู้ตัวหนังสือหรอกพ่อ
ถ้าบอกก็ได้ เดี๋ยวผมเขียนเองครับ
บอกเอาตรงๆแหน่
ตรงๆ อย่าไปอ้อมค้อม
อย่าบอกอ้อมหลายมันบ่ถูก เอาให้มันถูกๆมันสิได้
ถ้าพ่ออยากได้กลงกล
หลายๆไป
ง
ครับ
ซื้อน้ำแดงมาถวายน้ำ
เออ
แล้วน้ำแดงเอามาไหมคะ
ลืมเดี๋ยววันหลังครับ
ไม่ได้เอามาเลยค่ะ
วันหลังสงสัยไม่ได้กิน
ได้กินอยู่ครับ
อื
มา
ม
เป็นไง
วันนี้ก็ต้องกินวันนี้
เอาให้เอาให้ให้เงินไป
อ่าอ่าอันนี้อันนี้ไปซื้อ
เอาให้เงินไปซื้อกินก่อน
อ่า
เอาตังค์
นะ
ลา
ให้ซื้อกิน
นะ
รับเอาขันดอกมา
ไหนเอาตังค์มาเท่าไหร่คะ
นะ โอ้ย
เออ สีแดงแดงนี่แหละ
สีแดงแดงใบเดียวเหรอค
แดงน้อย
ครับ
ะ
รางวัลที่หนึ่งจ้า
รางวัลที่หนึ่งแล้วหนูตะเคียนจะไปดึงมาจากไหนถึงจะได้ที่หนึ่งนะ
ไปเอามาจาก กรุงเทพนะครับ กองฉลากครับ
ถ้าเอามาจากกรุงเทพหนูก็ไปไม่ถึง
เอาถึงไหนก็เอาตรงนั้นเลยครับ
ถ้าไปถึงก็ไปถึงบริเวณนี้เอง
ตรงไหนก็ได้ครับ
อืม
บริเวณแถวนี้
ครับครับไม่เป็นไรครับ
เพราะว่าตะเคียนทองนี่ก็ไปมาหาสู่ จะไปจะมามองซ้ายมองขวา แล้วพ่อก็ลองนับดู
ครับ
และตะเคียนก็ใจดีด้วย
ครับ
อืม
หนูไม่อ้อมค้อม
ครับ
ปัจจัยสตางค์หนึ่งร้อยบาท
ครับ
พ่อทุกพ่อก็ได้มามากมาย
อันใดตัวหนึ่งก็เอาสองตัวก็เอาไม่ต้องเอาสามตัว
แล้วแต่จะเมตต
แล้วแต่เจ้าแม่จะ
สองตัว
า
เมตตา
จะว่า
แล้วแต่จะเมตตาถ้ามีให้ก็เอา ถ้าไม่มีให้ก็ไม่ได้เอาก็ไม่เป็นไ
ก็ไม่เป็นไรก็ไม่เอ
ถ้า
ร
า
จะว่ากันไป เดี๋ยวเขาจะว่า เอ๊ะ นางตะเคียนทำไมงกเงิน
อืม
ตะเคียนทำไมโลภเงินโลภทอง
ครับ
อืม
รอวันเวลา ถ้าได้มา
อืม
หนูปล่อยให้ถ้าพ่อทุกพ่อพ่อได้กำไรอย่าลืมตะเคียนนะ
ครับ
ถ้าพ่อลืมตะเคียนหนูจะไปบิดพวงมาลัย บิดพวงมาลัยวงล้อหมุน
อ่า
น่ะ
อ่า
หมุนลงมาให้ถึงวันที่ยี่ห้าเลย
เออ
พ่อเขียนที่พ่อ
ครับ
หมุนลงมาวันที่ยี่ห้า
หมุนลงมาที่ยี่สิบห้า
ครับ
แล้วถ้าหมุนต่อมาก็วันที่ วันที่หก แล้วก็สอง แล้วก็ห้า หักหกออกไป เอาแค่สองตัวล่าง
อืม
แล้วชั้นบนตะเคียนไม่ก็หก
ครับ
บนนี้มีราคา มีราคาสูง นี่ล่ะ ตะเคียนดอกบอกกันแค่นี้นะพ่อ หนูรับดอกไม้แล้ว
ครับ
เดี๋ยวเขาจะบ้าตะเคียนมักโลภเงินทอง บอกกันแค่นี้
สองห้า
จ้า
อยู่กันแค่สองคน อยู่กันแค่ห้าคน หักหกออกไปไม่เอาแล้วตะเคียนให้สองตัว นี่แหละพวงมาลัยที่หนูมอบให้แม่ร่างของหนู เอาสร้อยคอมาใส่คอเอาไว้ พอดีแม่หนูก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาทันทีกะว่าหนูมาอยู่ตรงนี้
เห็นไหม
อยู่ในวันที่สองห้าอยู่ในวันที่ห้าสองอันนี้สองตัวร่าง ถ้าพ่อจะขยับก็ขยับขึ้นหกสองสองหก
หกสองสอง
สงสารมา มากลางฝนชั้นบนนี้ตะเคียนบอกว่าสี่กับห้าราคาเดียวกันสี่กับห้าราคาเดียวกันสี่ห้าสี่สามตัว
สี่ห้าสี่
แกเคียงจุดตาถึง
หกสองห้า
เรียนของประชาอันมนองในเรือใน
สองสาม
อะไรผมงง
ไม่ใช่
ฮะมันหลับอยู่แล้ว
รอแล้ว
เอาไว้ออกแล้วออกแล้ว
เออ
อ่อนแล้ว
เออเออ
เอาแล้ว
อ่าเอามาดูสิ
เขียนใหม่ผมงง
เออจะหนักในตีอ่อนหนักเลย
เอาใหม่เอาใหม่ก็ได้
อีโวดอลตอนเนี่ยมาแอร์กลอง
เออ
อยู่แล้ว
เอาเขียนใหม่นิดนะ
หกสี่ห้าสี่สี่ห้าสี่มันก็โตสองห้าห้า
สี่ สี่ห้าสี่
โตสองห้าห้าสองก็โตคันโตสองที่ก็ห้าหกอมเนาะ
หกสองสองหก
หกสองสองหกไอ้นั่นก็ห้าสี่สี่ห้าเออ
เป็นตัวเปิดเลย
สองหก
อืม
สี่ห้าสี่
เธอก็น่าจะมักเอง
ครับอืมแค่นี้แหละ อืม อืม
สีอะไรอีกมากเลยเราเราตุบเราเราตุบเราไล่เราอยากจะเราเดินจริงจะกวาดให้ของเรากวาดไม่เดิน
ไอ้นี่มันกรอบแล้วแบบมันกรอบแล้ว
กวาดนั่งกันเลย
เราเขาไม่ได้ระบุที่
เขาไม่ระบุที่เนอะเออ
โอ้ยระบุชื่อเด้
ไม่ได้ระบุ
พูด
อมัง
ชื่อ
เป็น
เราจะรู้อะไร
ปันเจ้าไปให้มากไงกี่
อืม
เออกระเจ้าเลย
ปันเจ้าน่ะไปให้น่ะไปปละโนอันมองเดินลาแม่
อันนี้อันนี้ตะเคียน
อันนี้ตะเคียนบ่สองห้าห้าสอง
เออ เออ
เทียน อันนี้
ถึงเราออนเจ้าตะเคียนนางตะเคียนออนจิมเอ้ย
กุมาร
เอาเอาตะเคียนให้หมดเลยบ่
เอออันจิมเลย
อีกตัวหนึ่งขนอ
ตะเคียนให้หมดเลย
ตัวลงกระดองอันจิมเลย
เฮ้ยที่มันเรียงเอง
อ๋อตะเคียนให้ทั้งสองเลยทั้งหมดเลย
ให้ทั้งสองล่ะ
มันตัวรองตัวสำรองตัวไหน
ตะเคียน
เออเนี่ยไอ
อันนี้อันนี้เด่นบ่
ไอนอนนอนนอนสองห้าห้าสอง
อันนี้ห้าสอง
แล้วพอดีนอนโตสักกันโตสักก็หกสองสองหก
เออขึ้นคือ
ที่ไอไปโตนอนสี่ห้าสี่ตั้ง
เออให้โตให้สี่ห้าสี่
อืม
เออ
อันนี้ให้
บากโตบาโต
หกสองห้าสองห้าห้าสองซื้อขึ้นกับสองหกหกสอง
เออ
อืม
เออกันโตสักเรือ
ร้อยหนึ่งเนาะได้แค่นี้ก็พอแล้ว ถ้ามัน
อืม
เออ
ได้เยอะเดี๋ยวค่อยมาเอา
ทำแกก็ภูมิใจแล้ว
ปัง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 ให้มันถูกปัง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 
เออ อืม
คนอื่นจะได้มาช่วยแม่
เออเจอแน
เออ เอ่อ
ช่วยสร้างช่วย
เราเป็นสื่อนำให้เขาไม่ใช่ไหม
นั่นน่ะ เนาะ
เออ
เออ
อ่าเดี๋ยวขอให้แม่ให้มันออกเด้อ
จ้า
เออเออ
ให้มันออกตามนี่เด้อครับเด้อครับ
จ้า จ้าจ้าจ้า
ที่ได้หลายหลายหลายเอามาให้คุณแม่เด้อเมื่อ
จ้า จ้า
อืม
นี้อาจจะน้อยหน่อยจะน้อยน้อยใจเด้อครับ
จ้า บ่เป็นหยังดอกเออสาธุบ่ว่า
อืม
ก็เราเป็นสื่อให้เขา
กัน เออ
ถ้าเขาถูกเขาก็จะได้ให้ยายไงเออ
อืม
ผมเป็นสื่อ
เอานะแก
เออ
ครับ
เออ
บอยมู
โอ้ย ดบอยหมูตื่น
โบออนโม
บอยอันมูละมูดินโยกันไอ้โจบอยหนาวเนาะแต่แบงโจทางไหน
เออ
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้กระเป๋า
ใช่
ละป่วยมาเจียงจะ
กัน
ไม่ใจ
บอยอะไรเขามีสายมาพิจารณาดู
พิจารณาดูก่อนนะอืม
ดูพิจารณาดู
สามตัวนี้ไม่มั่นใจเท่าไหร่
ครับ
อืม
ถ้าสองตัวมั่นใจ
มั่นใจตัวไหน
อืมสองตัวมั่นใจ มั่นใจเลขไหน
มั่นใจสองห้าห้าสอง
ครับ
มั่นใจสองห้าห้าสอง
ครับ
อืม
เพราะว่าหนูอยู่นะที่ตรงนี้ หนูไม่ได้ไปไหน
อืม
ถ้าพ่อมาก็มากันห้าคน
ครับถ้างั้นเดี๋ยว
แถมแม่หนูอีกสองคน
เดี๋ยว เดี๋ยวลูกจะไปซื้อสองห้าห้าสองเด้อถ้าถูกมากเลยสิเอาน้ำแดงมาถวาย
สองตัวนี้แค่สามตัวที่หนูให้พ่อก็ซื้อด้วย
อืม ครับ
ซื้อทิ้งทิ้งไป ซื้อทิ้งไป
อืม ครับ
เดี๋ยวปล่อยลืมโมมันตามองเลย
แต่ทิ้งได้เงินนะพ่อ
อืม
นะ
มันรับเลยอันเป็นโต
ทิ้งได้เงิน
ครับ
อ่ อันนี้มอบให้พ่อ
อืม
นะกำเอาไว้
สาธุสาธุ
อย่าเพิ่งไปเปิด
อ้าวโอ้ยอย่าเพิ่งไปเปิดเดี๋ยวนางโมราออก
นะ อย่าเพิ่งไปเปิด
ก็
อืม
ถ้าพ่อเปิดออกมา
ว่าจะไปซื้อ
อ่า
ก็ราคาสีแดง
นะครับเดี๋ยว
ตะเคียนให้งวดนี้
อืม
งวดที่ผ่านมา
อ่า
ตะเคียนให้เป็นสี่เป็นศูนย์เป็นห้าเนาะ
อืม
นึกว่าพ่อจะฉลาดเนาะเรียนกันสูงสูงทุกคนเลย
อืม
ก็โง่ทุกคนแหละเนาะเรียนสูงไว้ให้โรงเรียนหมดแล้ว
อืม
การเรียนสงสัย
ออกจากโรงเรียนไปอยู่ที่นู่นหมด
อ่า ให้ครูหมดเลย
มอบให้ครูหมดเลย
มอบให้ครูหมดแล้ว
ครับ
เดี๋ยวนี้หนูตะเคียนไม่ได้เป็นครู หนูตะเคียนจะบอกว่าห้าสองสองห้า
อ๋อ
นะ
สาธุ
ครับ
สองห้าสองราคาดี
ราคาดี
ราคาสวยราคางาม
ราคางาม
ครับ
อืม สาธุสองห้าห้าสอง
ราคาสวยไม่พ่อขึ้นลง เอาตัวนี้ ถ้าพ่อว่ากินข้าวหนึ่งคำมันไม่อิ่มพ่อก็ขยับกินหลายคำ
อืม
กินลงมา
เอาแบบเอาแบบคำเดียวให้มันอิ่มไปเลยดิ
อิ่มไปเลยนะ
อย่าไปเอาหลายคำ
นี่แหละหนูให้พ่อ ให้พ่อทุกพ่อมา
เอา เอาคำเดียวพอแล้ว จะได้นิ่ง
ก็ว่าให้คำเดียวก็กินกันสองคำ
นั่น
กินห้าคำ
อืม
อืม
อิ่มท้องได้ปลาตัวใหญ่เบ้อเร่อขนาดนี้เลย
อ่าอืม
อืมครับครับ
นะ ปลาตัวใหญ่ พอได้ปลามาแล้วพ่อก็แยกแยะใส่กระเป๋า ต่างคนก็ใส่
ครับ อืม
ครับ
นะ ใส่ไว้ สีแดงรางวัลหวยรัฐบาลสองตัวนะพ่อนะ
ครับ
ครับ
นะสองตัว พ่อมาไกล จะมาตั้งแต่วันก่อนแล้วเนาะ
ครับได้ได้
แต่ยังไม่มีเวลา
ครับ
ครับ
ตัวไงแกก็ไปสาวให้แกตัวตกมา
กะว่าจะมาหลายลาวันแล้วแต่ก็
แกกลัวตกซึ่ง
ครับ
ยังมาไม่ถึงรอให้ถึงวันที่ก่อน
แก
ครับ
นะพ่อก็พูดกัน
ครับ
อันนี้ตะเคียนให้นะพ่อนะ
ครับ
อืม
ตะเคียนให้ พ่อก็ตุมเอาห้าสองสองห้าคนละหมื่นคนละพันไปเลย ไม่พลาดหรอกพ่อ
ผมเอาตรงไหนเนาะมาซื้อเอาหมื่นยืมแม่ตะเคียน
โอ้ยคือบาปืนให้เนาะ
เอาไป
อันนี้ลูกศิษย์นี่
คือบาปืน
ให้อ่อนลูกศิษย์แบ่งลูกศิษย์
เขาเป็นอาจารย์ใหญ่ แล้วก็อาจารย์อาจารย์นะ
ทำมาหากิน
เออ
อาจารย์
นุ่มดาวกุบันเนียโคจีนาซอตุสะสมัย
บ้านอยู่บ้านไหนนะแม่
มัน
บ้านสังแก
สังเกต
บ้านสังแก
เพราะตรงทางโค้งลงไปเจนแวนน่ะลงกวนนะแก
เป็นสำนักของบ้านแม่
ตำหนักตรงนี้ศาลาเขาอยู่อยู่ตรงเจ้าปู่หลังคาแดงค่ะ
เนี่ย
ที่ที่ยก
แม่อยู่
แม่
สลัม
แม่อยู่
ชื่อ
มีคนตรงพ่อโจรอันมาจังเลย
สำนักประจำไหม
อยู่ตำหนัก
เขา
ตลอด
ดงมาคุณเกิดเนาะให้คุยไปเกิด
เออก็จะชื่อชื่อชื่ออะไรจ๊ะ
แล้วก็ไม่มีไรไม่มีนา
คุณแม่อะไร
ทันจะนะ
กาญจนา
แม่กัน นะ
กาญจนา
มานาทลำเราก็ดึงเฮ้ย
เออจำเรา
ให้กับหลานเรา
จำเราเราไปยังหลับ
ก่อนเราก็ลูกศิษย์ให้เก
ถ้าบุอยากกินบวยแต่ที่แต่ที่ไอ้
แต่ที่คุยอะไรโพด
ก็อะไรเออ
เดี๋ยวมันตอนนี้สู้เด้อ
เออ
แม่
เวลาให้สร้างในตำหนักพวก
สู้เด้อแล้วก็ติดยาที่ตาเด้อไอ้ใครก็ติดแล้วโอ้
เขาจะไปเรื่อยนะ
เออ
ในลูกตะลำตรงนี้ผู้หญิงก็เป็นลูกศิษย์ผู้ชายก็ลูกศิษย์ให้ชิมเฮ้ย
ที่ละขบอันเราก็จำจำจนเลย เออ วันเสร็จให้วันเสร็จเน่าเนี่ย
อืมบันเสร็จให้ชิมเฮ้ยเนี่ยปะเนี่ย
เนี่ยกูว่าพื้นไม้พระอาจารย์
โอ้นี่ครูบาใหญ่พระเอออาจารย์ใหญ่พระอาจารย์ปืน
พระอาจารย์ เออตักเปียตัก
อืม
ไหนจะรถเนี่ยเนี่ย
มาเปียลอยใส่ออนมาเลย
ได้จีเลสารบนเก
จะโอ้
เลยจีหนึ่งกันหน่อย
ทีละก็
แล้วรถรถรถเนี้ย
รถโจโกมเนี่ยหนึ่งกันหน่อยตะวิ
เออดูนอนก็ฟังก็ต่อ
ไปเดี๋ยวขึ้นไปรถเก๋งด้วยกันก็ได้เดี๋ยวไปส่งที่บ้าน
เดี๋ยวเด็กมันก็มารับ
เนี่ยรถเก๋งไปรับเนี่ยมันว่าง
เนี่
จบกัน
อยู่ที่หนึ่ง
ยพระอาจารย์เลย
ที่ ศูนย์แปดห้า
แล้วมึงอยากจะกันเราโซ่บอกมันก็วาง
เออ
สองศูนย์
สตางค์ใส่เนิน
เออ
มึงอยากจะกันเราโซ่เราบัวบุญทุกอย่าง
สองหนึ่ง
เออ
ทุกภาษา
ห้าศูนย์เก้า
อืม
สังเกตเอ้ย
ศูนย์ศูนย์แปดห้า
เออ จุดแปดห้าสอง
ใช่
สองศูนย์สองหนึ่ง
ศูนย์
เนี่ย
ห้าศูนย์เก้า
แม่วางให้
ห้าศูนย์เก้า
เก้า
แม่การจนา
แม่กาญจนา
แม่กาญจนา
อันนี้แม่กาญจนาเอาเออคุณส่ง
จำมุตภา
ให้ให้กับไปคุย
เนี่ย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 
เทนึงเอา
เอออ่ะอ่ะเบอร์เบอร์คุณแม่เออเออแม่สา
อืมเบอร์แม่สา
สาสองห้องแม่สา
เผื่อมีคนที่อยากซอย
อยากซอยเหลือซอยหยังเขาก็จะได้ให้เขาโทรมาคุยเอาขอเลขบัญชีสินะ
ค่า มาค่าคู่ ได้
แม่สาเบอร์ศูนย์เก้าสาม
สี่เจ็ดสาม
ทำแม่แม่อาจารย์
สี่เจ็ดสาม
สองแปดแปดสี่นี่ของแม่สา
สองแปดแปดสี่เออ แม่
แม่
อีกอีก
สา
อาจารย์
เบอร์หนึ่งเด้อ
ครับ เออ
เดี๋ยว
โอ้อาจารย์
ไม่ต้องล็อก
เรา
อืม ไว้กินพวกผมกินกันทั้งวันแล้ว
ไม่ลำบากของกินมาให้กินทั้งวัน
เอาไปตรงไหนก็กิน